โอ้พี่แหลมอันเนี้ยคือเหง้ามันเหรอคะ
ครับเหง้ามันครับ
โอ้ทำไมเราถึงเอาเหง้ามันมาทำถ่านล่ะคะ
มันยังดีกว่าที่เราจะไปตัดไม้ให้มันเหนื่อยอันนี้ไปหาเก็บเพราะว่ายังไงเขาก็เผาทิ้งอยู่แล้วถ้าเขาจะไถกบ มันก็จะตาพวกนี้มันจะเกิดใหม่ได้บางทีเขาก็ต้องดันไปกองไว้แล้วก็เผาเป็นกองใหญ่ๆไปเราเห็นก็เสียดาย
ค่ะ
ในเมื่อเราลองมาเผาดูแล้วน่ะมันให้ความร้อนสูงดี
เวลาเราจะทำเหง้า ให้มันมาเป็นถ่านเนี่ยทำไงอะคะพี่
เราก็ต้องเอาไปเผาก่อน
ไปเผา
เผาเหมือนที่เขาเผาถ่านทั่วไปเรามีเตาของเราเองอยู่แล้วมันเป็นเตา200 ลิตรมันแตกต่างยังไงของเราเนี่ยคือการทำถัง
ค่ะ
มันไม่ยุ่งยาก ทำง่ายๆเจาะไม่กี่รูก็เป็นเตาเผาถ่านได้แล้วประสิทธิภาพในการเผาเนี่ยมันดูของเขาเนี่ยบางคนเขาบอกว่าเผาเช้าเย็นๆถึงจะดับได้แต่ของเราเนี่ยประมาณ
ค่ะ
3-4 ชั่วโมงดับได้แล้ว แล้วดับคือเตา200 ลิตรของพวกเราในทั่วไปเนี่ย ไม่ว่าของใครนะส่วนมากเนี่ย
ค่ะ
มันจะดับอากาศ คือจะไม่ใช้น้ำดับ
อืม
คือปิดอากาศให้หมดแล้วก็ดับเลยพอถังเย็นแล้วก็เปิดออกมาเป็นถ่านได้ละเอามาใช้ได้เลย